สวัสดียามเช้าเช้าจ้า สวัสดีคุณทุกคนนะจ้าวันนี้ออจะพามาชมพระอาทิตย์ขึ้นที่ขอบดงจ้ะ วิววันนี้สวยมากๆเลยจ้ะ ก็จะเป็นไร่สตรอเบอรี่เลยจ้ะ ก็วิวก็ประมาณนี้ มาลุ้นกันว่าจะเห็นพระอาทิตย์ไหม เมื่อวานนี่ไปชมที่ม่อนสน พระอาทิตย์ไม่สวยเลยจ้ะ ก็ชาวบ้านก็ตื่นกันแล้วจ้ะ หุงข้าวกันแล้วเนาะ ตอนนี้ก็หกโมงครึ่งแล้วจ้ะ เหลืออีกนิดหนึ่งพระอาทิตย์ขึ้นเจ็ดโมงเช้าเลยจ้ากันนี่ เดี๋ยวมาชมกันจ้า แสงมาแล้วจ้าพี่น้อง แสงสวยๆมาแล้ว ก้อนเมฆเหมือนฝนจะตกเลย แสงสว่างมาแล้ว วิวหมู่บ้านอ้อถ่ายให้ดูแล้วเนาะตอนกลางวันว่าเป็นไง นู่นวิวสตรอเบอรี่อยู่ตั้งไงสวยไหมวิวภูเขา แล้วก็หมู่บ้านจ้ะ ก็มันแบบธรรมชาติที่เขาสร้างสรรค์ขึ้นมาจ้ะ ไม่ต้องมีห้างหรูหรา อยู่แบบธรรมชาติ สวยงามจ้ะ ออกมาเมื่อปี สองพันสิบ เขาก็ยังอยู่ธรรมชาติอยู่เลยจ้ะ เหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงจ้ะ ยังคงรักษาธรรมชาติไว้อยู่ วิถีชีวิตของชาวเขาเหมือนเดิมจ้ะ มีโอกาสก็จะมาอีก มาชมพระอาทิตย์ขึ้นกันนะจ้ะ พระอาทิตย์ขึ้นมาแล้ว จ้ะ
Sumu on vaan, ei pilviä.
ขึ้นตรงนี้สวย จริงๆนะ โอ้ยสวย มาแล้ว สวยมากเลยจ้าวันนี้ ขึ้นมาลูกสี แดงๆ
Ei näy kamerassakaan.
เออแสงเริ่มมาแล้วจ้า สวย
Ei siitä saa mitään selvää. Vähän suurentua.
เนาะตอนสีกัน
Vähän.
สวยมากเลยถ้ากลมๆ เดี๋ยวจะซูมให้ดู อู้ได้ไหมได้ไหม มีโดรนบินด้วยจ้ะ วันนี้ก็เอาวิวพระอาทิตย์สวยๆมาฝากทุกคนเพียงที่นี่เลยจ้ะ ความสวยงามที่ขอบดงจ้ะ สวยจริงๆ บ๊ายบาย